อาริยาฟิล์มเปิดตัวภาพยนตร์ Bad Social พร้อมฉายรอบปฐมทัศน์หล่งซื่อลีนำทีมนักแสดงชวนสัมผัสความระทึกขวัญ เรียกได้ว่าเปิดตัวภาพยนตร์พร้อมฉายรอบปฐมทัศน์กันไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Bad Social เกมล่าตายค่ะ หนังแนว thriller ไซไฟโดยค่ายหนังอาริยาฟิล์มค่ะนำโดยคุณใบบอลทิพย์ธิดาบอสใหญ่แห่งค่ายอาริยาฟิล์มค่ะได้ยกทัพนักแสดงมากันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหล่งซื่อลี อินดี้อินทัศน์ไออธิชนันจริงจังวัสพลไมมินนัทนิชาและอาจารย์หนึ่งพานุวัฒน์ค่ะ ที่มาร่วมบอกเล่าถึงความสนุกและความระทึกขวัญของภาพยนตร์เรื่องนี้ เราไปฟังเหล่าบรรดาทีมนักแสดงค่ะ พูดถึงภาพยนตร์เรื่อง Bad Social กันเลยค่ะ
วันนี้นะฮะเปิดตัวเกมล่าตายนะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับยังไงก็ขอเชิญทุกท่านนะครับไปชมกันต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยสลับซับซ้อนมากเลยนะฮะแล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกมแล้วก็ความรู้สึกรวมไปถึงเรื่องของความตายด้วยฉะนั้นมันเชื่อมโยงกัน3อย่างนะฮะแล้วมันซ่อนแบบซ่อนเร้นหลายๆอย่างที่ทำให้เราน่าค้นหาในเนื้อหาของหนังเรื่องนี้เลยนะครับลองไปชมกันนะครับเป็นนิมิตใหม่ต้องบอกแบบนี้ว่าเป็นนิมิตใหม่ของหนังนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเกมนะครับการที่เราได้ติดอะไรสักอย่างหนึ่งหรือการที่เราได้แบบว่าจำเป็นจะต้องทำ แล้วมันต้องทำเวลามันไม่รอแล้วผลสุดท้ายก็คือต้องเลือกสิ่งนี้เพื่อจะทำสิ่งนี้เอาชนะให้ได้เพื่อแลกกับ เงินแลกกับหลายๆสิ่งหลายอย่างพอสุดท้ายเนี่ย ก่อกำเนิดเกิดเป็นความเสียหายจะเสียหายยังไงต้องไปติดตามในหนังกันนะครับ
แต่ว่ามันมีจุด breaking point ตรงที่เราเจอปัญหากันเยอะ คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือผมกับลีเนี่ยจะเจอปัญหาที่บ้านเยอะมากในเรื่องเนี่ย แล้วก็ในเรื่องน้องสาวของเขาหรือว่าที่บ้านผมแม่เป็นหนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ ซึ่งเราก็จะมาปรึกษากันว่าเราจะเล่นเกมแบบนี้นะ โดยน้องจริงจังเนี่ยก็มาแนะนำว่าเออมันมีเกมแบบนี้ที่ได้เงินรางวัลจริง ๆ ที่เวลาเราชนะแล้วเงินจะเข้าบัญชีเราจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะมีความแบบ simulator จะมีความเป็นคือสายเกมเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะชอบ
หลงเล่นเป็นเมธครับผมหลงเล่นเป็นเมธนะครับ ก็จะมีน้องสาว ชื่อเจนี่ครับผมที่ เป็นทุกอย่างในชีวิตของเมธเลยครับผมคือไม่ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้น้องหายจากอาการป่วย แล้วก็เอาชีวิตรอดกันได้เป็นสองคนพี่น้องครับ ก็มันจะแสดงถึงความแบบเขาเรียกว่าสัญชาตญาณดิบของมนุษย์ครับที่แบบว่าถึงเวลาจริง ๆ แล้วอะมิตรภาพอะไรอะมันก็แบบถ้าเรามันไม่แน่นพออะ คือมันจะแสดงความเห็นแก่ตัวของแบบคนเราที่แบบว่าจิตลึกๆของเราอะครับผมว่าถ้ามันมีเหตุการณ์ที่กดดันเราทุกวันทุกวันแล้วมากขึ้นมากขึ้นนะครับผมก็จะทำให้มิตรภาพเราหายไปได้ครับ
เรามาเติมสีสันให้ค่ะ เราก็มาเป็นบุคคลลึกลับหนึ่งคนขออนุญาตให้ไปดูในโรงดีกว่าค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวบอกไปเราจะไม่
ใช่ใช่ใช่
เป็นไปครับผม character ก็จะเป็นเด็กเนิร์ดหน่อยครับผมก็เด็กเนิร์ดก็เป็นคนที่แบบ เอาเกมมา ให้เพื่อนๆได้เล่นอะไรประมาณนี้ก็อยากให้เพื่อนได้เงินรางวัลเอาไปใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่ซึ่งสุดท้ายแล้วไปก็เป็นคนที่กุมความลับทุกอย่าง
ต้องมาดูเพราะว่าก็จะคือเหตุผลของ Bad Social เลยว่ามันคืออะไร อะไรคือ Bad Social แล้วเป็นเรื่องเดียวที่ก๊อตรู้สึกว่าก๊อตไม่ฮาเลยสักซีนหนึ่ง และที่สำคัญคุณผู้ชมฮะ พี่ๆจ๋านอกจากที่ตัวบทเนี่ยจะเข้มข้นแล้วอยากขายอีกหนึ่งอย่างที่หนังไทยตอนนี้น่าจะดีมากๆคือ CGI
อ่าเห็นด้วยเห็นด้วยเห็น
นะครับผม
CGI
ด้วย
อันนี้ด้วย
CGI Special Effect นะครับผมบอกเลยว่าที่นี่เหมือนคุณดูไซเบอร์พังเลย
อ่า
ที่สุดนะครับผมฝากไว้ด้วยนะฮะ 23 มีนาคมนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับผมในโรงภาพยนตร์ถูกต้องไหมฟินแลนด์ครับ
สุดยอดต้องไปชมนะครับ
ก็ ทางอาริยาฟิล์มอะค่ะอยากให้ ผู้ชมหรือว่าผู้บริโภคภาพยนตร์ไทยอะค่ะได้สัมผัสถึง ความเขาเรียกว่าวิวัฒนาการของคนทำหนัง ทั้ง CG ทั้งบทภาพยนตร์แล้วก็ หนังอยากให้หนังได้สอนอะไรคนดูด้วยอะค่ะ แล้วก็อยากให้หยิบยกประเด็น น้องๆที่ติดเกม แล้วก็ภัยจากโซเชียลอะค่ะมาให้ เขาเรียกว่าผู้บริโภคอะค่ะได้รับชมในหนังก็ฝากให้กำลังใจคนทำหนังไทยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Bad Social ครับเกมล่าตายนะครับก็ได้ฉายทุกโรงภาพยนตร์แล้วนะครับ วันที่ 23 คือวันพรุ่งนี้นี่เองครับผมก็อยากให้ทุกคนได้มาดูหนังไทยในอีกมิติใหม่มิติหนึ่งนะครับผมเพราะว่าพวกเราตั้งใจทำงานมากๆนะครับ ก็เรามาช่วยกันสนับสนุนหนังไทยกันนะครับ